เอาไงวัยรุ่นอยู่ได้เขารองนายกสมัยยุคยิ่งลักษณ์เนี่ยนะไปล่อเมียชาวบ้านเหรออะ ไอ้หน้าสัตว์นี่ไปล่อเมียชาวบ้านไม่ว่านะไอ้สัตว์เสือกไปข่มขู่ผัวเขาซะด้วย ไอ้หน้าสัตว์ทำไมมึงมันเหี้ยได้ใจขนาดนี้วะเนี่ย ไอ้หน้าสัตว์มึงนะแม่งไอดอลกูจะชัด ไอ้หน้าสัตว์ และนี่นะกูจะบอกไว้เลยด้วยไม่ว่ามึงอยู่พรรคไหนฝ่ายไหนด้วยถ้ามึงทำตัวเหี้ยนะกูก็ด่าไม่เลือกหน้ามึงเลยไอ้สัตว์ เพราะอะไรวะเพราะหน้ามึงอะไม่ได้เหมือนพ่อมึงไงไอ้สัตว์ และนี่นะกูจะบอกไว้เลยนะเว้ยว่าไอ้เรื่องแบบเนี้ยนะแม่งตบมือข้างเดียวไม่ดังหรอกเพราะกูดูนะว่าอีหาจิกเนี่ยนะก็น่าจะดอกทอง ดอกทอง ก็ไอสัตว์ก็ผัวก็มีอยู่แล้วเสือกล้านแบกหมีไปก็กระแทก อีสัตว์ล้านไม่เลิก แล้วนี่นะเหมือนในรูปป่ะไอ้เหี้ยถึงอาจจะไม่เห็นหน้าเห็นตานะเว้ยแต่กูดูจากทรงมาแล้วนะเว้ยว่าอีเนี่ยก็น่าจะหน้าตาดีนะแต่บังเอิญอีสัตว์เสือกดอกทอง แน่แจ๊ะโอ้ยอีช้างล่ากระโดดแย้